มันย่องในนี้ ตรงนู้นคน เหี้ยกูไกลๆกูยิงน็อกด้วยต่อไปคุณสาม
ขึ้น
ในนี้แหละมั้งบ้าน
คืนกูที
อืม เข้าบ้านกูวะ
กดเข้าบ้านไปเนาะ
ไม่ได้กลัวหรอ ถ้าเช็คถ้าเช็คตรงตัวถอยมา เอ้าไม่ไม่ที่สองไม่แตก ป้าจะไหนดิ ดูลูกซองไปจุกๆเลย เม็ดเดียว ป้าเม็ดแรกปั้งเม็ดที่สองปั้งไม่ตาย what
ก็มันสองตีดิเมื่อกี้มึงยิง ตาย
น็อกน็อกฝั่งนู้น
ว่าเหลือ
ไอ้เหี้ยกูงงเลย ถ้าปราณีตยิงแล้วเม็ดที่สองก็ออกไปแล้วด้วยซ้ำนะ เอส แอล อาร์ มึงเล่นเอ้ยมึงตั้งมึงเล่น เอล อาร์ ปะ งั้นมึงเอาของแต่งมาไหมเสริมสไนกับ กับ แก้มรอง
กับแก้ม
ลองแก้มแก้มลอง
กับแก้ม
เอาไหมเนี่ย
กับข้าว
เนี่ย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 เอานี้ กูเล่นลูกซองก่อน
กับข้าวไหมครับกับ
มีมียาน้ำปะมียาน้ำปะ ก่อนนะ เดี๋ยวกูเล่นลูกซอง ไป หาล่าดิวะ
กรอบกรอบ
ตาล่าดิวะตา ล่าดิครับ
เออ
อุ้ยเหี้ยพันเจ้าฟ้าสองกระบอก พี คิว บี <laughs>
แบบ แบบเป็นไอพ่นเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยปืนลั่นเลยสัสเลยหันเมาส์แฮะ <laughs>
ไอ้ตัวไหน อะไรอะ เหลือง
ไม่ขึ้น
เนี่ย
เสื้อเสื้อเหมือนเสื้อแจกฟรีสีขาวเขียวอะ แต่ว่าปืนมี skin เฮ้ยนี่ยังอยู่อยู่บ้านเดิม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  นี่นี่นี่บ้าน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 ใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ ข้างในด้วยวะ
เป็นไง
โดนหนึ่งเม็ด ตรงทางขึ้นบันไดชั้นสองทางขึ้นชั้นสองอะ โดนหนึ่งเม็ดโอ้ยกูโดนเจ็บกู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 เจ็บไม่มียาละ อยู่ทางขึ้นบันไดอะ ไหน อ๋อวิ่งออกนอกเพื่อนอยู่ไหนวะ แค่ขวามือ หนีต่อย เก็บไปดิสัตว์
ไม่จื้อ ว่า
ยา
ว่าคู่สามีภรรยาว่ะ
เออวะ
เฮีย พุทธังคงหนังธรรมังคงเนื้อ สังฆังคงกระดูก
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
เกือบแตกเกือบ แตกเกือบ แตกปั๊มยาอู้อุ้ย ตา เมื่อกี้กูกำลังจะพูดว่าอะไรด้วยด้วยไหม โดนระเบิดลูกแรกแล้วอะ โดนลูกแรกแล้วอะมันไม่มีทางตกซ้ำที่เดิมดีนะเฮียไม่ตกซ้ำที่เดิมดีไม่ไป ตายากูหมดแล้ว ตายากูหมดแล้ว
เฮ้ย เครื่องท่องคาถาไง
ยังดีไหมล่ะกูท่องอยู่กับมึงกูไม่รู้เมื่อกี้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เอ้ยคน
เฮ้ยไหน
ฝั่งนู้น
โดนหนึ่ง หมดข้ามมาฝั่งนี้ด้วยคนหนึ่งนะ น็อกน็อกต้าตรงที่มึงน็อกแต่ว่าฝั่งฝั่งเดียวกับเรามีนะ ฝั่งเดียวกับเราอยู่ไหนตายอ้าวมึงยิงปะ
ทำแล้ว
มึงซ้ำเหรอหรือว่า อ้าว
ตาย
มึงซ้ำอยู่ เอายิงอีกตัวหนึ่งเออ หมดแล้วเลยตามมาเออ
ใจเลยเนาะ
แหมยิงเราไอ้เหี้ยทำห้าว ในดอกที่สองโดนด้วยครับน้อง
ในแข่งนี่คือแบบ
ๆงงเลย
ในแข่งคือถ้าเกิดเหตุ
อุ้ย นี่นี่จะแล้วจะแล้ว นี่เหี้ยเมื่อกี้ถ้าโดนนะมึง
กูลงไปซัดต่อได้ไหมเนี่ย
นี่หมั่นไส้ปล่อยโดนกู
มันหยิดไป
เหี้ยอีกนิดนึงถ้าถ้าจะไหนได้นี่จบเลยนะ
แม่ง ปีเดินไปหนึ่งแล้วมึง
เออเออถ้ากูโดนทำไม
ลงไปซัดต่อได้เหรอวะกูหยิดว่ะ
ลงไหนเนี่ย
ลองทำแบบ ตะเข็บ ตะเข็บ
โอ้เฮียกลางร่มก็จะถึงพื้นอยู่แล้ว มันปรับใหม่เหรอวะปกติมันต้องเป็นนั่งร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย เออ อ่านแม่งทะมึนทะมึนมองกันยากใช่ไหม ไอ้ดอกว่า สองแปดห้า
มายิงบน ยิงบอลลูนในแข่งนี่ได้แข่งใครยังขับเข้าชาร์จเลยอะ ระเบิดรถเอาระเบิดมาปาปุ้ง
ลงไอ้ที่กำลัง
ไอ้นี่ นี่
ไปแล้วแล้ว
ไปเลย
<laughs> มึงว่ามันมึงว่ามันต้องรู้สึกยังไงวะ ฮะมันต้องรู้สึกยังไงวะ
เฮ้ยมันขับรถมาแล้วรถมันชนแล้วมันก็ลงแล้วมันก็ยิงงงไงไม่รู้
วิ่งวิ่งมาหน่อยหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็มึงงงยืนงงเหมือนจัดของหรือเปล่า ไอ้เหี้ย หรือเปล่าไม่รู้ เราเมาเมาก่อสาม มือหนึ่งหนึ่งอัน ยาน้ำไม่มีเลยเหรอวะพอมีอยู่ไหม เกลี้ยงพกมา สโมกมา
พอสามแตกอ่ะ
มันมีกระสามใหม่มือหนึ่งด้วยนะดูดีๆ มีคิววงแค่นี้แล้วก็รีโฟทิ้งนี่ไม่เอาสำคัญ อย่าลืมเก็บระเบิดสโมกอะไรไปด้วยนะ ไอ้ดับจะอ้อมขวาไปไหมหรือว่าเราจะเล่นไหน อะ อุ้ยอุ้ยเยอะป๊อบ ฮะ นี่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 
เฮ้ย
โลกมันโลอยู่นะเฮ้ยโดดอ้าวมึงเข้าบ้านไหม ไม่มีพี่ลูกโหลดติดรถต้า อ่ะกูเอาหลบล้อหรือยัง สวย กูลังคันไปกูลังคันไป ไม่รู้เห็นแค่ตัวเดียว มาหลังรถได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่นอนยิงกดไว้ มันระเบิดมาแต่น่าจะไม่ถึง มันต้องชุบเพื่อนอยู่แล้ว
เข้าบ้านออกแล้ว
ไม่มีเมคิด เอาอยู่แล้ว สัตว์มันยิงไม่ค่อยแม่นเลยนะโดนแขนโดนขากูเนี่ยแต่เยอะจนล้ม ไอ้สัตว์เล่นกูแล้วไอ้เหี้ยนี่
ใจหมดเลยแต่เข้าหัวกูหมดเลยนะเฮียไม่เข้าต่อย
มันอยู่บ้านขวาปะวะ มันต้องมา หลังบ้านปะวะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เพื่อนมันวิ่ง แบกเพื่อนไป ไปเอ้ย
นอนเลยอะ ตีโฟน่าจะไม่ต้องแล้ว แล้วกูออกซ้ายมาก่อนนะจ๊ะ มีสัตว์ หลังหินที่มันนั่งดักกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปเลยวะ
แล้วดูฝั่งนู้นไว้ดีๆ ไอ้เหี้ยดีนะเปิดโหมด อาร์ พี เอ็ม สุด ตากูโหลดลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมุฟอย่าเพิ่งมุฟ มาระเบิดนำ อือฮะ ซ้ายไม่น่าเล่นได้แล้ว ขวาแล้วล่ะ เราดูบนขวา ระวังซ้ายนะเอ้ยระวังขวามึงนะตั้ง
ขวา
ลึกเลยยังไง มึงอยู่ตรงนั้นอะกูโค้งมึงได้อยู่ถ้ามึงเตี้ยๆ ไอ้อะไรแล้ว อยู่อยู่ไปไหนแล้ววะ
ไม่น็อกว่ะไอ้เหี้ย
ตากูไม่เห็นซ้ายมือมึงนะ ไหนวะมันอยู่ไหนมาหน่อย ไอ้เหรอ
ทางนู้นเลยขวามือ
เด็กอย่าเพิ่งเด็ก
ตัวเดียวนะเห็นตัวเดียว แต่เสียงเหมือนมี
ระวัง
เสียงหน้ากูมา
ตารอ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  แล้ววนกลับมาซ้ายหน่อยได้ไหมด้านหลังยิง ซ้ายกลับมา อยู่ตรงนั้นถ้ามึงโดนขวาชกกูช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ ไอ้เหี้ยปิงปิงสามร้อยเก้าร้อยไอ้ตาปิงนี่กูตายไหมตาเห็นท้ายเลย ไหนไหนตัวไหนหมดปะไอ้เหี้ยปลาขึ้น ไหนวะเมื่อกี้ก็มา
ตาย
อุ้ยไอ้ต้าไอ้เหี้ย ปลาขึ้นสองที จริงไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยจะเจ็บกว่านี้แล้ว